สวัสดีครับ <laughs> ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรแล้วครับที่ไม่ได้เจอกันนาน เพราะว่า มันไม่มีเรื่องที่จะพูดแล้วนั่นเองนะครับ เพราะว่าเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับชาตั้งแต่ประวัติการดื่มชาเราก็จัดมาแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยถังไล่มาจนสมัยซ่งสมัยหมิงสมัยชิงนะครับ จนมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็เล่าไปหมดแล้วนะครับ ในส่วนของเรื่องเครื่องเคลือบเนี่ยเราก็จัดไปเคลือบสำคัญสำคัญของจีนนะครับ เกือบจะทุกชนิดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มันไม่มีประเด็นอะไรที่จะพูดนะครับ ก็จะสังเกตว่าช่วงหลังๆในเพจเนี่ยก็จะเน้นไปโพสต์ของสวยๆงามๆซะมากกว่านะครับ ทีนี้ก็เลยมาคิดว่า เดี๋ยวนี้ต้อง สร้างคอนเทนต์อัพคลิปนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าเอาไงดี ก็เอาพวกถ้วยชาที่มีอยู่นะครับ มาจัดเป็นกรุ๊ปๆแล้วก็เล่าจากเรื่องที่เคยนำเสนอไปแล้วนะครับ อย่างเช่นวันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องเกี่ยวกับลายไผ่นะครับ ลายไผ่เนี่ยเป็นลายที่นิยมมากลายหนึ่งของจีนนะครับ เพราะอะไรครับหนึ่งก็คือไผ่เนี่ยเป็นต้นไม้ที่ เรามักจะได้ยินกันว่าไผ่ลู่ลมใช่ไหมฮะก็คือถ้ามีพายุลมแรงเนี่ยไผ่ก็จะโน้มไปตามลมนะครับ ในขณะที่ต้นไม้ใหญ่เนี่ยเมื่อไม่ลู่ลมก็จะหักโค่นใช่ไหมครับแต่ไผ่เนี่ยก็จะไม่ได้รับความเสียหายเพราะว่าลู่ลมนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นคติพจน์ที่คนจีนเนี่ยยึดมั่นยึดถือแล้วก็ ใช้ต้นไผ่เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความ ลู่ลมนะครับ ก็คือ ไม่หักโค่นลงไปได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือไผ่เนี่ยเป็นต้นไม้ที่มันเขียวทั้งปีนะครับสำหรับในบ้านเราที่เป็นเมืองร้อนเนี่ยเราไม่ค่อยรู้สึกหรอกนะครับ เพราะว่าจะฤดูไหนมันก็เขียวแต่มันแค่ร้อนมากร้อนน้อยเท่านั้นเองนะครับ แต่สำหรับในเมืองจีนแล้วเนี่ยที่เป็นเมืองหนาวนะครับ ก็จะมีช่วงที่เป็นฤดูหนาวที่มีหิมะตกนะครับ ต้นไม้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะ ผลัดใบนะครับ ก็เหลือแต่ลำต้นนะครับ ก็ดูแบบไม่ค่อยสดชื่นนะครับ จะมีต้นไม้เพียงไม่กี่ชนิดที่เขียวทั้งปีนะครับ 2ชนิดนั้นก็คือไผ่นะครับ แล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็คือต้นสนนะครับ เพราะฉะนั้นไผ่เนี่ยก็มีความสำคัญทั้งในเชิงความหมายเชิงอุดมคตินะครับ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่มีสีเขียวเป็นสัญลักษณ์ของชีวิต แม้แต่ในฤดูหนาวเนี่ยไผ่ก็ยังมีสีเขียวนะครับ ก็คือเป็นสิ่งที่คนจีนชอบ เพราะฉะนั้นจะมีการเอาไผ่เนี่ยมาเขียนเป็นลวดลายต่างๆ แล้วก็เอามา จัดเป็นองค์ประกอบกับลายอื่นๆ สื่อความหมายได้อีกมากมายหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้อ่านข้อมูลไปแล้ว เดี๋ยวจะเรียบเรียงนำเสนอในเพจอีกทีนะครับ แต่วันนี้เราจะมาแนะนำถ้วยที่ เขียนลายไผ่นะครับ 2ใบนี่เป็นอันแรกที่จะแนะนำนะครับ จริงๆมันเป็นถ้วยที่ทำมา เหมือนกันนะครับ ก็คือทั้งรูปทรงแล้วก็ด้านในถ้วยเนี่ยจะเป็นลายนูนไผ่นะครับ ตรงนี้อาจจะมองไม่เห็นนะครับ แล้วก็แต่ความต่างของมันเนี่ยก็คือว่าใบหนึ่งเนี่ยไม่ได้เพนลายนะครับ แต่อีกใบเนี่ยก็คือเพนลายเป็นรูป ต้นไผ่นะครับ สวยงามมากนะครับ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นงานแบบ พรีเมียมมากเลยนะครับ เพราะว่าเนื้อกระเบื้องเนี่ยจะเห็นว่ามันบางมากนะครับ บางที่เรียกได้ว่าอีกนิดนึงก็เปลือกไข่แล้วนะครับ จะเห็นว่า เราสามารถที่จะเห็นลายจากข้างในถ้วยได้นะครับ เพราะว่าถ้วยมันบางมากนะครับ แล้วก็ด้านนอกเนี่ยก็เขียนเป็นลายไผ่นะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นงานที่ถือได้ว่าสุดๆจริงๆนะครับ แล้วก็ด้านก้นถ้วยเนี่ย ก็จะเป็นสีคล้ายๆสีฟ้าเทอร์ควอยซ์นะครับ สวยงามมากนะครับ แล้วก็ตรงขอบเนี่ยก็จะเป็นลายทองนะครับ ตรงนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ เดี๋ยวยังไงจะเอาลิงก์ที่ถ่ายรูปจะชัดมาแปะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ใบนี้ก็ราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ ส่วนใบนี้นะครับก็ เป็นแบบเดียวกันก็คือเป็นลายนูนข้างในแบบที่ได้เล่าไปแล้วนะครับ จะเห็นว่าเนื้อกระเบื้องบางมากนะครับ เรียกได้ว่า บางที่สุดเท่าที่เคยสั่งเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็บางเปลือกไข่แล้วก็สวยอย่างเงี้ยมีมาไม่บ่อยนะครับ ก็เลย ถึงแม้ว่าราคามันจะค่อนข้างสูง แต่ก็ลองเอาเข้ามาดูเราจะได้อย่างน้อยได้จับสักทีว่าถ้วยที่บางเปลือกไข่เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็มี2ใบนะครับ เดี๋ยวราคาผมจะมาแปะลิงก์ข้างล่างโพสต์นี้ละกันนะครับ ก็คือใบนี้เพ้นลายไผ่นะครับ ใบนี้เป็นเกลี้ยงๆแล้วก็มีลายนูนด้านในเป็นรูปใบไผ่ทั้ง2ใบนะครับ โอเค จบไปแล้วนะครับ ลายไผ่อีกใบหนึ่งก็คือใบนี้ครับ ซึ่งว่าด้วยเนื้อกระเบื้องแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันทึบกว่า2ใบเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าข้างนอกเนี่ย เขียนลายไผ่เหมือนกันนะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นไผ่ลักษณะเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่า ทรงของถ้วยนะครับ แล้วก็ความหนาของกระเบื้องก็จะต่างกันนิดนึงนะก็จะทำให้ใบนี้ราคาย่อมเยาลงมาหน่อยนะครับ แต่ก็ถือว่าสวยงามนะครับ ก็คือ ได้จิบชาไปมองต้นไผ่สวยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่ฝีมือค่อนข้างเรียกได้ว่าชั้นครูทีเดียวนะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นสิ่งที่ภูมิใจนำเสนอจริงๆนะครับ ว่าของมันสวยนะครับ โอเค อีกอันนึงที่เอามานำเสนอในวันนี้ก็คือว่าใบนี้นะครับ ใบนี้ จะบางกว่าใบนี้นะครับ ใบนี้บางกว่า แต่ว่าไม่ได้บางขนาดเปลือกไข่นะครับ แต่ก็บางในระดับที่ว่า สามารถที่จะเห็นลายจากข้างนอกได้เหมือนกันนะครับ ก็คือค่อนข้างบางทีเดียวนะครับ ใบนี้จะด้วยเทคนิคแล้วเนี่ยจะเรียกว่าโต้ไฉนะครับ โต้ไฉคืออะไรนะครับ โต้ไฉก็คือเทคนิคที่คิดค้นขึ้นมาในสมัยหมิงนะครับ ก็คือเพื่อที่จะวาดลวดลายให้มันได้นะครับ เพราะว่าสีในสมัยหมิงเนี่ยมันมีเป็นสีลักษณะโปร่งแสงนะครับ เมื่อเป็นสีลักษณะโปร่งแสงเนี่ยพอเพนลายลงไปเนี่ยมันไม่เห็นนะครับ วิธีการก็คือเขาใช้สีครามนะครับ สีครามใต้เคลือบเนี่ยวาดเป็นโครงตัดเส้นไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เผาไปหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็พอรอบ2เนี่ยก็คือมาเติมสีลงไปใน เส้นสีครามที่ตัดไว้นะครับ ก็จะกลายเป็น งานในแนวสไตล์โต้ไฉนะครับ แต่ว่า โต้ไฉใบนี้พิเศษนิดนึงก็คือว่ามันไม่ได้เขียนลายสไตล์หมิงนะครับ แต่มันเป็นเขียนลายสไตล์ชิงรัชศกยงเจิ้งนะครับ ก็คือ ในโต้ไฉในสมัยชิงเนี่ยจะมีความประณีตของลวดลายที่มากขึ้นกว่าในสมัยหมิงนะครับ ถ้านึกภาพไม่ออกเนี่ยลองนึกภาพถ้วยไก่สมัยหมิงดูนะครับ ก็คือ ลายของโต้ไฉหมิงเนี่ยจะออกไปลักษณะถ้วยไก่ก็คืองานมันจะไม่ค่อยเนียบนะครับ แต่พอเป็นลายสมัยชิงเนี่ยจะมีความเนียบนะครับ จะเห็นได้จาก ต้นสนที่เห็นตรงนี้นะครับ ก็จะมีความสวยงามมากนะครับ จะเห็นได้ว่าใบนี้มีองค์ประกอบ 3 อย่างนะครับ ก็คือไผ่ 1 แล้วนะครับ 2 ก็คือต้นสนนะครับ 3 ก็คือดอกเหมยนะครับ หรือดอกบวยนั่นเองนะครับ องค์ประกอบนี้จีนจะเรียกว่าสุยหานซานโหย่วนะครับ สุยหานซานโหย่วก็คือถ้าแปลเป็นไทยก็คือ สามสหาย ผมพูดผิดประจำเลย เหมันใช่ไหมเหมันแปลว่าฤดูหนาวนะครับ ก็คือเป็น สัญลักษณ์ของความเข้มแข็งอดทนในภาวะที่ยากลำบากนะครับทำไมถึงสื่ออย่างนั้นครับ ก็คืออย่างที่บอกไปแล้วว่าไผ่เนี่ยมันเขียวในฤดูหนาวในขณะที่ต้นไม้ชนิดอื่นเนี่ยไม่มีใบแล้วนะครับ ต้นสนก็เหมือนกันก็คือเขียวในฤดูหนาวนะครับ ก็แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งอดทนนะครับในภาวะที่ยากลำบากนะครับ ถ้าเราอยู่เมืองร้อนเนี่ยเราไม่ค่อยรู้สึกหรอก คือฤดูหนาวในเมืองหนาวเนี่ยคือมันหนาวแบบ หนาวเข้าไปถึงกระดูกเลย เพราะฉะนั้นมันเป็นสภาวะที่ไม่น่าอภิรมย์อย่างมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสีเขียวหรืออะไรที่มันเขียวในฤดูหนาวเนี่ยจึงมีความหมายและมีความสำคัญมากนะครับ อันสุดท้ายก็คือดอกเหมยเนี่ย ดอกเหมยเป็นดอกไม้ชนิดแรกที่บานปลายฤดูหนาวในช่วงที่ยังมีหิมะอยู่นะครับ ถ้าดูหนังจีนเนี่ยก็จะเห็นว่า ช่วงปลายฤดูหนาวที่ยังมีหิมะเนี่ยก็จะมีดอกเหมยเพียงชนิดเดียวที่ผลิดอกออกมานะครับ เพราะฉะนั้นคนจีนเขาก็เลยถือว่าดอกเหมยเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็งอดทน ในภาวะที่ยากลำบากนะครับ ในขณะที่ต้นไม้อื่นยังไม่มีดอกเลย ดอกเหมยเนี่ยออกมาก่อนเขาเลยนะครับ ก็เลยเป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็งอดทน แล้วก็เป็นดอกไม้ที่สวยงามนะครับ แล้วดอกเหมยเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ของจีนด้วยนะครับ นะครับ ก็องค์ประกอบนี้ก็คือสุยหานซานโหย่วนะครับ ก็คือเป็น 3 อย่าง ก็คือ สนไผ่แล้วก็ดอกเหมยนะครับ สวยงามมากนะครับ อันนี้ก็ราคาค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นงานที่เนี๊ยบมากนะครับ เนี๊ยบแล้วก็สวยมากนะครับ เดี๋ยวในส่วนของราคาเนี่ยผมจะเอาโพสต์ที่เคยโพสต์ในเพจเกี่ยวกับถ้วยแต่ละใบเนี่ยมาไว้ข้างล่างนะครับ ก็จะได้ดูเลือกหากันไปนะครับ โอเค ก็จัดเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพื่อที่จะตัดเอาไปลงในแพลตฟอร์มอื่นด้วยนะครับ นอกจาก Facebook แล้วเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มหลักของเรานะครับ แล้วก็จะมี YouTube นะครับ YouTube อาจจะไม่ใช่ชื่อ T Collection นะครับ จะเป็นชื่อผมเองนะครับ ซึ่งจะอัปโหลดคลิปต่างๆเนี่ยที่ได้เคยนำเสนอไป ไว้ตรงนั้นนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งอันใหม่ที่สุดเลยคือ TikTok นะครับ ก็พยายามจะทำ TikTok ด้วยนะครับ เพราะว่าสมัยนี้ก็ฮิต TikTok กันนะครับ ก็พยายามจะนำเสนอนะครับ ก็คิดว่าหลายๆท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสำหรับ T Collection เนี่ยก็คือหลักๆเป็นเพจที่นำเสนอเกี่ยวกับเครื่องกระเบื้องจีนโดยเฉพาะถ้วยชานะครับ เพราะว่าเราดื่มชาเป็นหลักนะครับ แล้วก็ได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมจีนในแง่มุมต่างๆที่น่าสนใจนะครับ เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่าสนใจ แล้วก็นำเสนอศิลปะวัตถุ ของจีนที่สวยงามนะครับ เอามาชื่นชมกันนะครับ ก็หลักๆก็เราก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็มาติดตามว่าต่อไปเนี่ยเราจะเอา อะไรมานำเสนอต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ